สวัสดีครับผมโค้ชเฮียไฉนะวันนี้มาเรียนรู้การใส่ที่อยู่ชิปปิ้งจีน ในเว็บ Taobao นะครับ ก็จาก TNBIZ Service ก่อนอื่นเข้า Taobao ดอท คอม ล็อกอินเข้ามาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ไปที่ แปลแล้วก็ไปที่ Taobao ของฉันนะ จากนั้นเนี่ยเราก็ แปลไทย แล้วก็ไปที่การตั้งค่าบัญชีกด เข้าไปเลยนะแล้วเลือกที่อยู่จัดส่งนะครับ เมื่อเราคลิก ที่อยู่จัดส่งเรียบร้อยแล้วนะฮะเราก็ ต้องกลับไปที่ TNBIZ Service นะฮะแล้วก็ ไปก๊อปที่อยู่โกดังเมืองจีนนะฮะของ TNBIZ Service แล้วก็ มาวางไว้ที่ตรงนี้ ไปที่ TNBIZ Service นะฮะ แล้วก็ทำการ ล็อกอินนะหาหมายเลขสมาชิกแล้วก็ใส่ รหัสตรวจสอบสถานะนะมาที่ตรวจสอบสถานะสินค้า อ่าแล้วก็หาหมายเลขสมาชิกของตัวเองนะครับ โอเคทีนี้เราก็กลับไปที่ Taobao ช่องแรกนี่เดี๋ยวเราต้อง ทำการเลือกนะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องขออนุญาตแปลเป็นกลับไปเป็นจีนก่อนนะฮะ แล้วก็เลือกตามคลิป นะเมืองมณฑล กวางตงนะฮะ เมืองกวางโจว ไปอินชีนะฮะ ก็เลือก ตามคลิปที่เห็นนี้เลยนะครับ จากนั้นเนี่ยก็ แปลเป็นไทย ใส่ รายละเอียดของ ที่อยู่โกดังจีนนะก๊อปมาให้หมดเลยนะก็จะมี ด้านหลังนี่ก็จะมีรหัสของเราด้วยนะครับ ที เอ็น บี ขีด นะเท่าไหร่ก็เป็นของเราไปรษณีย์นะครับ รหัสไปรษณีย์เราก็ ก๊อปออกมา เราก็วางลงไป ต่อมาเป็นชื่อผู้รับนะครับ แล้วก็หมายเลขมือถือที่เมืองจีน โอเคนะะตรงนี้เนี่ยไม่ต้องแก้นะครับแล้วก็ตั้งเป็น ที่อยู่เริ่มต้นนะครับแล้วก็กดบันทึก เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ เมื่อเราสั่งซื้อสินค้าจาก เว็บ Taobao นะฮะเราก็จะมีที่อยู่ในการจัดส่งเรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามผมโค้ชเฮียไฉจาก TNBIZ Service สวัสดีนะครับ